เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยมันหน้าฝนใช่ไหมคุณ
ใช่แล้ว
ฝนมันก็ตกเยอะมันก็เลยเกิดปัญหาท่อตันขึ้นมา
อ้าว
แต่งานนี้เนี่ยนะท่อตันแบบนี้เราก็ต้องไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยดูหน่อยว่าเออมันมีอะไรอุดท่อน้ำอยู่หรือเปล่ามันถึงทำให้ฝนตกหนักลงมาแล้วท่อตันน้ำไม่ระบายน้ำท่วมขึ้นมาเกิดจากอะไรไปดูกันค่ะแหมมีปัญหาอะไรก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะนี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามค่ะพร้อมกับอุปกรณ์กำลังเข้าช่วยเหลืองัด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 นะคะนี่แหละค่ะหน้าบ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่ง ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะบ้านนี้เป็นของนายเสรีวันทองเจริญอายุหกสิบหกปียืนชี้จุดตรงนี้นะคะเนี่ยท่อเนี้ยอ่ะเดี๋ยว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 
อุ๊ย
อะไรติดอยู่ในท่อคะ
ตัวอะไรอะคะ ดูคุ้น ๆ
คุ้นๆค่ะแต่เอ๊ะลงไปอยู่ในท่อได้ยังไงเจ้าหน้าที่เขาต้องมีการใช้อุปกรณ์เนี่ยนะคะทางช่วยเปิดฝาท่อออกมาแล้วใช้เวลาห้านาทีเท่านั้นฝาท่อเปิดมาแล้วก็พบตัวนี้ค่ะคุณจระเข้หรือเปล่าคะ
โอ้โฮ ตัวเงินตัวทองเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหขนาดใหญ่มาก
<chuckles> น้องไปมุดอยู่ในท่อ
ยาวมากเขาบอกว่าพบตัวเงินตัวทองเนี่ยคุณผู้ชมคะขนาดสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรเกือบสามเมตรอะคุณ
สองเมตร โอ้โฮ
ใหญ่กว่าจระเข้อีกดิฉันว่านะคะนอนอยู่ในท่อระบายน้ำค่ะโดยส่วนหัวแล้วก็ลำตัวเนี่ยติดอยู่ในท่อเขาขยับตัวไปไหนไม่ได้ก็เลยทำให้ท่อน้ำมันตันและทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยดึงกันออกมาจากท่ออย่างระมัดระวังเพราะว่ากลัวว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยนะเขาจะฟาดหางใส่หรือว่าจะกัดด้วยไงซึ่งระหว่างที่ช่วยเหลืออยู่เกิดมีฝนตกลงมาอีกซ้ำสองเข้าไปนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งดึงเจ้าตัวเงินตัวทองขึ้นมาเนี่ยในที่สุดก็ดึงมาได้แบบนี้นะคะใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีด้วยกันนะคะอ่ะแน่นอนหลังจากนี้ก็ต้องนำเจ้าตัวเงินตัวทองนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันลงไปอีท่าไหนถึงเข้าไปติดคาอยู่ใน
อ้าว ค่ะ ทำให้ท่อตันไปหมดเลย
ท่อระบายน้ำ โถก็นึกว่าท่อมันไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรเนาะ
เออ ก็ ก็นึกว่าขยงขยะ
เปิดมาเจอโอ้ตกใจค่ะคุณ
ตัวเงินตัวทอง โอ้ ตายแล้ว แล้วตัวใหญ่
โอ้
ตัวเคือง
ใหญ่มากขนลุก
ๆ
<laughs> ขนลุกแล้ว
เออ น้องก็บอกขอบคุณมากที่มาช่วยออกไป
ค่ะใช่
นะ ไปสู่ธรรมชาติ ไปอยู่ในที่ของเรากันดีกว่านะคะ